สวัสดีครับพบกับ Nut Card Channel นะครับผม ก็ที่วางอยู่ตรงนี้ก็คือเป็นสินค้าใหม่นะครับ Tactic Deck Tactic Deck จะเป็น Starter Deck แบบพิเศษนะครับผมที่สามารถซื้อแล้วนำไปเล่นได้เลย แล้วก็มันมีของให้ค่อนข้างครบเครื่อง full เหมือนกับว่าเราเอา deck ของคนที่มาแข่งในงานอะมาเล่นจริง ๆ เลย ในตัว Tactic Deck นะครับผมก็จะออกมา 6 แบบนะครับผมก็จะเป็นส่วนใหญ่จะเป็น deck ที่นำมาเล่นมากที่สุดนะครับก็เริ่มตั้งแต่ deck ลิซาดอนครับ deck ลิซาดอนถ้าดูแล้วอ่ะมันเป็น deck ที่อยู่ใน tier 1เลยเนี่ย deck ลิซาดอนก็เป็น tier 1แล้ว ตีแรงตีเร็วมาก แล้วก็ต่อไปก็เป็นมิไลดอนนะครับผม แล้วก็ฮัสซัม มัสเคเนียกาเบียส EX เทลัสตันแล้วก็เซอร์ไนท์ EX ครับผมเราก็จะเห็นหน้าตา deck ต่างๆ 6 แบบนี้อยู่ในงานแข่งค่อนข้างเยอะนั่นเอง แล้วก็นอกจาก Tactic Deck แล้วนะครับผมโปเกมอน TCG Thailand ก็ใจดีครับผม มีกิจกรรมแคมเปญเกี่ยวกับ Tactic Deck มาด้วย จะเป็นประมาณนี้ครับ อันนี้คนที่ซื้อ Tactic Deck 1 กล่องนะครับเขาจะได้มาแล้ว 1 เล่ม เอาไว้สะสมแต้มนะครับผม ตัวแต้มนะครับก็จะเอาไปแลก promo 5 ใบนี้ รวมไปถึง promo อื่นๆอีกมากมาย คนที่ซื้อ 1 กล่องนะครับผมเขาจะได้เป็นแต้ม แต้มจะเป็นแต้มที่เขียนว่า PTCG ซึ่งเป็นตาปั๊มของโปเกมอน TCG Thailand เลย คนที่ซื้อ 1 กล่องก็จะได้เลย 3 แต้ม แล้วเราจะเพิ่มแต้มได้ยังไงล่ะ วิธีเพิ่มแต้มนะครับ แค่นำ Tactic Deck ของตัวเองนะครับผมไปเล่นกิจกรรมตามร้านยิมช็อปนะครับ ไม่ใช่แค่ร้านนัดการอย่างเดียวเท่านั้น ก็ยิมช็อปร้านอื่นๆ ก็ได้ เข้าร่วม 1 ครั้งจะได้ 1 แต้ม ไม่จำกัดนะครับว่า 1 วันเขาจะจัด 2 รอบอะไรเงี้ยก็แล้วแต่เนาะแต้มเขามีอะไรกันบ้างเขาจะมีบอกอยู่นะครับ ตามสมุดเขาจะมีบอกเลยว่ากี่แต้มได้ของอะไรบ้าง อันนี้ก็จะเป็นเวลาในการแจก promo ต่างๆนะครับผมทุกอย่างนะครับ รายละเอียดกิจกรรมของรางวัลต่างๆ นานาอยู่ในเล่มนี้เล่มเดียว ทุกคนจะได้หลังซื้อ Tactic Deck 1 deck เรามาดูกันว่าข้างในมีอะไรกันบ้าง ผมจะเปิดเป็นมัสเคเนียแล้วกัน เพราะผมชอบแมว แมวมันน่ารักเนาะ นี่ก็จะมาดูเลยว่านี่ ตัวนี้จะเป็นตัวอย่างกล่อง Tactic Deck นะครับ กล่องก็จะกล่องใหญ่มากเลยนะ เป็น starter กล่องประมาณ Family Happy นี่นะครับ ก็จะบอกเป็นจุดเด่นของ deck เลยนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็น เขาจะบอกว่าจัดการ damage ได้อย่างอัจฉริยะ ดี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 อันนี้ก็เป็น stat ของ deck นะครับผม stat ค่อนข้างสมดุลนะครับผม พลังก็อยู่ต่ำสุดเลย แล้วก็ เทคนิค ทุกอย่างมันอยู่ที่เทคนิคใช่ไหมครับตัวนี้เทคนิคสูงมาก ก็ใครที่เล่น deck นี้ไม่ต้องใช้แค่พลังครับ ใช้แค่เทคนิค แล้วก็ ความสมดุล อันนี้ก็เป็น list deck นะครับ list deck จะอยู่ทางด้านข้าง นี่ อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดต่างๆนะครับผม ใช้ Tactic Deck ของเธอคว้าชัยชนะไปเลย อันนี้ก็เป็น อันนี้ก็จะเป็นในกล่องนะครับประกอบไปด้วย ก็จะมีเป็น deck 60 ใบครับ พร้อมกับตัวนับ damage และที่สำคัญกล่องนี้เขาให้ playmat มาด้วย เป็น playmat ครึ่งแผ่นนะครับ แล้วก็มีคู่มือกลยุทธ์นั่นเอง เรามาดูกันว่าข้างในมันเป็นยังไงเฮ้ยกล่องทำมาดีนะเนี่ยเหมือนซื้อกล่องของญี่ปุ่นเลย นี่เริ่มจากอันนี้ที่ไม่ค่อยแปลกใหม่เท่าไหร่ เพราะว่าใครที่ซื้อ starter มาก่อนก็จะมีอยู่แล้ว ก็จะเป็นตัวนับ damage แบบกระดาษนั่นเอง นี่ก็จะเป็น playmat นะครับ เฮ้ย เหมือนจะมี2ด้าน น่าสนใจ เอาด้านนี้ก่อน ใหญ่มาก เรียบร้อย นี่ก็จะเป็น แผ่นรองเล่นนะครับที่ เขียนว่า Tactic Deck เทพๆโอ้โหสวยมาก ถ้าทำเป็นแบบหนังอ่ะจะสวยกว่านี้เยอะมากเลย แค่กระดาษก็สวยขนาดนี้แหละ เหมือนเป็นลายรังผึ้งเนาะ แล้วก็มีช่องเรียบร้อยเลย มี Battlefield มี Prize มี Deck มี Task ตำแหน่งทิ้งการ์ดแล้วข้างหลังเป็นยังไง บอกเลยว่าข้างหลังนี่เหมาะสำหรับมือใหม่มากๆ นี่จะบอกเลยว่าตำแหน่งไหนมันทำอะไรได้บ้างเนาะ แล้วก็บอกเป็น step การเล่นอยู่ตรงนี้ผมเห็นไหมนี่ก็คือ step การเล่นนะครับ แบ่งเป็น phase เลยว่า phase นี้ต้องทำอะไรบ้างทำอะไรบ้าง แล้วก็บอกอธิบายเรื่องวิวัฒนาการการท่าต่อสู้ จุดอ่อนต้องเกิดอะไรทำอะไรบ้างเนาะ บอกว่าตำแหน่งต่อสู้นี่เอาไว้ใช้ทำอะไร โปเกมอนเขาโจมตีกันเนาะอะไรแบบนี้ มีบอกสภาวะผิดปกติด้วยทุกคนจะได้ไม่ต้องลืมแล้วอย่างอะไรนะ สับสนนี่คือหนีไม่ได้ใช่ไหม
ได้
อ๋อหนีได้นี่เขาบอกไว้เลยนี่ สับสนบอกไว้เลย เราจะได้จำได้ไง เวลาเอาแผ่นนี้ไปเนี่ยเราเอาแผ่นนี้ไปเล่นไปแข่งได้นะ ต่อไปคู่มือกลยุทธ์ มาดูซิมันจะเป็นแบบ starter ปกติเอ้ย มีเป็นของมัสเคเนียด้วยเขาจะอธิบายเลยว่า ตัวเนี้ย แต่ละตัวเนี่ยมันมีประโยชน์อะไรต่อ deck บ้าง ยกตัวอย่างแล้วกันเป็นคนที่ไม่ค่อยได้ใช้ผมก็สงสัยว่าเขาใส่เชมินมาทำไมนี่เชมินเขาจะบอกเลยว่าเชมินมีหน้าที่ทำ damage กับโปเกมอน EX ของฝ่ายตรงข้ามไว้ก่อน แล้วจึงเชื่อมต่อไปยังท่าต่อสู้ของมัสเคเนีย EX แถมยังมีพลังงานสำหรับหนีเป็นศูนย์ด้วยอ๋อเอามาหนีฟรีแล้วทำ damage ได้ด้วย แล้วก็ มีบอกด้วยว่าของเสริมของ deck เนี่ยต้องไปหาจากชุดไหนบ้าง นี่อยู่ข้างล่างเนาะก็จะเป็นอันนี้อะไรอ่านว่าอะไร Neo Upper Energy นี่ต้องหาจากกล่องอำนาจอนาริยะเท่านั้น นี่แล้วก็สามารถดูเว็บไซต์ ของ Pokemon TCG ได้ด้วยตรงนี้สแกนได้ อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นวิธีการเล่น บอกวิธีการเล่นด้วยนะ ซึ่งผมคิดว่าแต่ละ deck คงไม่เหมือนกันมั้งถ้าทุก deck เป็นมัสคาเนียหมดก็แปลกๆ ก็จะบอกเลยว่า deck มัสคาเนียเป็น deck ที่ช่วยเพิ่มตัวนับ damage บนกระดานฝ่ายตรงข้าม ต่อสู้ด้วยควบคุมตัวนับ damage ก็ตาม concept deck ด้วยนะครับผมจัดการ damage ได้อย่างอัจฉริยะนั่นเอง ชอบมากเลยเทคนิคเพื่อยกระดับการเล่นนะครับนี่ ต่อไปก็เป็น deck แล้วเราจะมาดูว่า Radiant ที่เขาให้มาเป็นฟอยล์หรือไม่ฟอยล์นั่นเอง ผมก็สงสัยมานานแล้ว เริ่มแรกก็เป็นมัสเคเนียนะครับมัสเคเนียก็เป็นแบบฟอยล์ให้มา 3 ใบนะครับ เป็น art ใหม่ด้วยนะเป็น art ที่ต้องซื้อใน Tactic Deck เท่านั้นนี่เชเมนที่บอกอะไรนะทำ damage 60 อ๋อทำ damage 60 กับโปเกมอน EX และ V บน bench ด้วยนะทำใส่บน bench นะ โคตรโหด นี่ซาลูดกระโดดย้ายทำ damage ตัวข้างหน้าตัวข้างหลัง ให้เนียวฮาร์ตัวนี้ด้วยที่ตีเซิร์จี้ใช่ไหม แล้วก็เนียโรเต้ อันนี้ปกติอ้าว Radiant ไม่ใช่ foil Radiant เป็นใบธรรมดา ก็ถือว่าโอเคนะครับ ได้ของเล่นมา นี่ได้ให้มีป้าตัวนี้ด้วย มีป้ากัน bench กัน damage จากบน bench ที่ตอนนี้ทุกคนหากันให้ควัก แล้วก็บีดารุไม่ฟอยล์เน้นเล่นอย่างเดียวก็พอให้คันเบ็ดชั้นยอดด้วยนะ นี่ โอ้โหป๊อปฟิน4ใบ ว้าว ให้ป๊อปฟินทั้ง4ใบเลยนะดูดิ ป๊อปฟินในมูลค่าตลาดตอนนี้อยู่ที่ใบละ100ถึง150 บาท ได้4ใบเท่ากับว่าได้ Tactic Deck ฟรีๆเลย เอา Hyper Ball ไปขายต่อ โอ้ คุ้มอุ้ยได้ลูกอมทั้ง4ใบเฮ้ย มีสับเปลี่ยนโปเกมอนด้วย ใบนี้สุดยอดเลย ถ้าไม่มีนี่ไม่ใช่ deck โปเกมอนนะ บอกเลย ใบเนี้ย เฮ้ย ชุดจับแมลง นี่มันชุดใหม่เลยนี่ ที่เพิ่งออกอะปกติ reprint ไม่ค่อยเอาชุดที่ออกก่อนหน้านี้มาลงใช่ไหม แต่ชุดนี้ดีมากๆ เอาชุดที่ออกก่อนหน้านี้มาลงด้วย เป็นชุดจับแมลงเนาะอันนี้ก็อยู่ในชุดหน้ากากจอมลวงตา ใบนี้ก็ค่อนข้างแพงอยู่นะครับ อุปกรณ์ช่วยเรียนรู้ แล้วก็นันจาโมะงานวิจัยศาสตราจารย์โอลิม แล้วก็เฮ้ยเปเปอร์ ใบนี้สุดยอดมาก เป็นใบที่แบบหาให้ตายก็หาได้ไม่เยอะ เพราะเป็นใบที่แบบหายากมากๆ พอจะหาได้ก็ใบละร้อยกว่าๆเลย เป็นใบที่สามารถ search ของมาได้ 2 อย่าง ก็อย่างเป็น item กับอุปกรณ์ติดโปเกมอนเฮ้ย แล้วก็คำสั่งบอส นี่ได้คำสั่งบอสตั้ง 2 ใบ Table City เอาไว้ทอยเหรียญหาโปเกมอน ต่อไปก็ Double Turbo เอาไป ติดให้มัสเคเนียแล้วตีได้เลย ตีได้ถึง 200 damage อันนี้ก็เป็นพลังงานพืชนะครับ ก็ดีเนาะผมรู้สึกว่าเปิดใจมาก ถ้าซื้อเป็นกล่องเนี่ยไปเล่นเฉยๆอ่ะมันก็เอาไปแข่งยิมตามยิมร้านได้เลย อย่างใบนี้ก็ด้วย ใบนี้เป็นตัวช่วยหาพื้นฐานเนาะอ๋อปกติ deck เนี่ยที่ข้อเสียของมันคือ มันไม่มีอะไรช่วยหามัสเคเนียมาพร้อมกับลูกอมได้ พอมีเปปเปอร์กับชุดจับแมลงอ่ะมันทำให้หาโปเกมอนอย่างมัสเคเนียได้ง่ายขึ้นเยอะเลย อันนี้ก็เป็นทั้ง deck นะครับ 60 ใบ ก็บอกเลยว่ามันเหมาะสำหรับคนที่เพิ่งจะมาเล่นกับคนที่เพิ่งเล่นได้ไม่นาน รวมถึงคนที่เล่นมานานอย่างพวกเราแล้ว มันเหมือนกับว่าเราอ่ะได้เอา deck ของคนที่เคยเล่นมานานอ่ะมาให้เราเล่นเลยเท่ากับว่าเราจะเปรียบเสมือนคนที่เคยเล่นมานานแล้ว ขอแค่เราอ่ะอ่านคู่มือกลยุทธ์เนี่ยประมาณ 3 รอบต่อวันน่ะเราเล่นเป็นแน่นอนชัวร์ ก็สำหรับใครนะครับที่สนใจการเล่นโปเกมอนนะครับ ก็สามารถ กดสั่งซื้อโปเกมอน Tactics Deck นี้มาได้ตามช่องทางต่างๆของร้านนัดการนะครับผม ก็จะมีทาง Facebook Line แล้วก็ Shopee นั่นเอง กิจกรรมของร้านนัดการ์ดก็จะจัดขึ้น ไม่วันเสาร์ก็วันอาทิตย์นะครับผม ถ้าเป็น Tactic Deck ก็จะเป็นทั้งเสาร์แล้วก็อาทิตย์เลยส่วนวันเสาร์ก็จะมียิม battle ก็ลองเอา Tactic Deck มาเล่นยิม battle กันได้หลังเล่น Tactic Deck เสร็จเนาะก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันครับผม เดี๋ยวผมขอตัวไปอ่านคู่มือกลยุทธ์สัก 3 รอบก่อนนะครับผม เพื่อจะเล่นเพื่อจะเป็น master ของมัสเคเนียนั่นเองเดี๋ยวผมขออ่านแป๊บหนึ่งนะ